ผู้ชื่นชมมงกุฎที่ฝันถึงการปรองดองระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และครอบครัวของเขาอาจต้องผิดหวัง ทอมควินผู้เชี่ยวชาญในราชวงศ์และนักเขียน ซึ่งให้สัมภาษณ์พิเศษกับกระจกเมื่อวันจันทร์ที่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมชี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างชาร์ลส์ที่สามและลูกชายคนเล็กของเขาไม่น่าจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ตามที่เขาพูด กษัตริย์ทรงพระพิโรธบิดาของอาชีและลิลิเบตนับตั้งแต่มีการตีพิมพ์บันทึกความทรงจำของพระองค์ในรูปแบบของงานที่มีชื่อแทนในเดือนมกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดยุคแห่งซัสเซ็กได้ประกาศให้ลบออกในขณะนั้น มีเนื้อหามากมายในเวอร์ชั่นสุดท้ายและมีเนื้อหาเพียงพอที่จะเขียนหนังสือเล่มที่สองตามที่ทอมควินกล่าวไว้พ่อของเขาจะไม่มีอารมณ์ที่จะให้อภัยเขา สำหรับการเปิดเผยของเขานอกจากนี้เขาคาดหวังว่าแฮร์รี่จะขอโทษเขา แต่อย่างหลังจะไม่มีอารมณ์ที่จะขอโทษเขาเช่นเดียวกับเมแกนมาร์เคิลภรรยาของเขาเขาจะตัดสินว่าการกลับใจต้องมาจากบริษัท ในคอลัมน์ของแท็บลอยด์ทอมควีนยังระบุด้วยว่าชาร์ลส์ที่สามตกใจกับความคิดที่ว่าเมแกนมาร์เคิลสามารถตีพิมพ์บันทึกความทรงจำของเธอเองได้ และด้วยเหตุผลที่ดี พระราชโอรสในอลิซาเบธที่สองตระหนักดีว่างานดังกล่าวจะขายได้หลายล้านเล่ม เพราะผู้อ่านจำนวนมากต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาในราชวงศ์อังกฤษ ดัชเชส ตระหนักดีว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยเพิ่มการเข้าชมธุรกิจออนไลน์ใหม่ของเธอเท่านั้น ทั้งหมดนี้ทำให้พระมหากษัตริย์ตกตะลึงเพราะเขารู้ว่าแฮร์รี่จะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ของคอลเลกชันนี้เพิ่มผู้เชี่ยวชาญถ้าเมแกนมาร์เคิลตีพิมพ์บันทึกความทรงจำของเธออย่างแท้จริง มงกุฎก็อาจต้องกลัวการเปิดเผยใหม่ๆ เร็วๆนี้การพบกันใหม่ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่และพ่อของเขาชาร์ลส์ที่สาม เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมเจ้าชายแฮร์รี่เสด็จเยือนลอนดอนเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ สิบ ปีของเกมอินวิกตัสซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างทหารผ่านศึกที่มีความพิการจากประเทศต่างๆ เมื่อต้นเดือนพฤษภาคมพระอาทิตย์บอกเราว่ามีการวางแผนการพบกันใหม่ระหว่างเขากับพ่อของเขาและแฮร์รี่ก็ใจร้อนมากที่จะพบเขา อย่างไรก็ตามการนัดหมายนี้ไม่สามารถให้เกียรติได้ กำหนดการของกษัตริย์ไม่อนุญาตชี้ให้เห็นในกระจกโดยอ้างข้อมูลที่เปิดเผยโดยโฆษกของดยุคแห่งซัสเซ็กผ่านการแถลงข่าวแต่ระบุไว้ในเอกสารฉบับเดียวกันว่าจะมีการประชุมครั้งใหม่เร็วๆนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ ลูกชายคนเล็กของเลดี้ไดอาน่าได้พบกับพ่อของเขาเป็นครั้งสุดท้าย กษัตริย์เพิ่งประกาศว่าพระองค์เป็นมะเร็ง โรคที่เจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันกำลังต่อสู้กับอยู่เช่นกัน